จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อน้อยเอาเขาจักน้อย
สามน้อยบนรางสองน้อย
สามน้อยบนล่างสองน้อย สามน้อยบนล่างสองน้อย
แต่เขาตัวรูทุกว่าชุดไทยมันกับเขาหนึ่งสองกับเจ็ดสองกันหรอก
จ้า เออแม่นเนาะ เล่าเล่าเขาตรงๆเลยท่านผู้ชมค่ะ เล่าเขาตรงๆคือสามเจ็ดนะคะ เขาตรงๆคือสามเจ็ด ก็โชคดีทนตัวเนาะพอเนาะ
ครับ
มันเข้าคักปาน เราเขียนเล่าออกตัวใดเขียนไว้ก่อน เก้าหนึ่งสามเจ็ด เก้าแปดนะคะ เอาสามเจ็ดตรงๆ สามเจ็ดตรงๆพี่น้องเขาโชคดีว่าโชคดีหลายคน โชคดีหลายคนดีใจนำเด้อกับพี่น้องเด้อ เอาไปห้าน้อยต่อ ชุดนี้เป็นชุดห้าน้อยหุ้นลาว ได้ใส่เบิดมือกับท่านผู้ชมค่ะผู้ใดที่ มักฝึกสมองประลองปัญญานำชุดนี้ไปพิจารณา สิบ่ผิดหวัง เอาไปต่อวันที่สี่เลขหลักตัวใดพ่อ
แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง
แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ตัวประกบสามสี่ห้า หกเจ็ด จับคู่บนล่าง กลับด้วยทุกตัวนะคะ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์หนึ่งเอาศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองสามสองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด เลขวิน
เลขวินแปดสองหาหกสาม
แปดสองห้า หกสาม ตัวระวังคือแปดกับสองนะคะ เมื่อวานตัวระวังก็ มาจากเทือ หนึ่งสอง เออโอเคมาอยู่เนาะพอเนาะ เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ ค่ะตัวเลขแนวทางของพ่อพรมสำหรับฮานอยหุ้นลาวสำหรับมื้อนี้นะคะ ฮานอยนี่บ่คิดยากนำเพราะว่าเข้าดีมาตลอดนะคะ เข้ายาวไปยาวคักๆแล้วจั่งสิมี น้อยลง แล้วก็กลับขึ้นมาคือเก่าสิประมาณนี้บ่บ่มีคำว่าบ่เข้า เข้าตลอด เอ่อหลังจากมื้อคืนนี้มื้อวานนี้นะคะ เข้าไปที่ สามน้อยบนล่างสองน้อย มาไปต่อกับท่านผู้ชมค่ะตามจริงชุดนี้ใส่ได้แต่ตีห้าครึ่งจนฮอดหกทุ่มนะคะ แต่ว่า ตอนนี้หกโมงสิครึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะเอาแต่ก็จะฟ้าวลงให้ ตัวเลขแนวทางเลขหลักแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองตัวประกบสามสี่ห้าหกเจ็ด จับคู่บนล่างกลับด้วยนะคะแปดสามเก้าสามศูนย์สาม หนึ่งสามสองสาม แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่ แปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้า หนึ่งห้าสองห้า แปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหก แปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเอาพิจารณามึง ตัวเลขแนวทางมีประมาณนี้ มักชอบตัวใดก็คัดออกไปเนาะค่ะเนาะเป็นตารางเปรียบเทียบเลขในใจท่านผู้ชม เป็นตารางเปรียบเทียบเลขท่านผู้ชมที่มักที่ชอบสมมุติว่ามักหลักนี้มีบ่มักหลักนี้มีบ่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เอาตามนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนำตัวเลขแนวทางไปพิจารณาไปคัดกรองไปเสี่ยงซื้ออีกเทื่อนึงนะคะ ไผมีโชคเทิงลาวเทิงน้อยเทิงหุ้นต่างๆหมู่บ้านนี้ก็ดีใจนำ ไปต่อเนาะค่ะเนาะเป็น แนวทางอีกแนวทางหนึ่งที่เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้มี ค่าปลาทูค่าไข่ ค่าให้ลูกไปโรงร่ำโรงเรียน ค่ากับข้าวกับน้ำ ได้ใช้ในชีวิตประจำวันเนาะค่ะเนาะ จิ้มเล็กจิ้มน้อยไปนะคะพอได้ ฝึกสมอง พอได้มี เอ่อ เงินใช้ในชีวิตประจำวันเนาะพ่อแม่พี่น้องเราเนาะ มันเป็นมันเป็นเส้นทางที่เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องแบบ ฝึก ได้คิด ได้ฝึกสมองพร้อมนะคะได้เงินใช้พร้อมเอาพิจารณาเอาค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางทุกตัวมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ต้อง คัดกรองอีกเทื่อนึงนะคะคัดกรอง อย่าให้เดือดร้อนเจ้าของอย่าให้เดือดร้อนผู้อื่นเนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทางผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นคือจั่งพ่อเว้าเมื่อกี้นี่เพิ่นออกเลขออกปุ๊บเพิ่นโทรมาเอาปั๊บเลย เพราะว่าเพิ่นมั่นใจในตัวเลขแนวทางของพ่อ เพราะฉะนั้นแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของพ่อพรม อย่าปากัน ตัวเลขมันแม่นอยู่จัดจัดไปเลย เอาพ่อมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาบ่ฮานอย
มันว่ามันก็ เขาดีทุกมือแล้วว่า มันรู้จักเทียดอก เขาทรวัง มันนี่กับเขาอยู่ เขาทั้งเล่าทรวังหลายน้อยกับเขา ปกติมันกับเขา เจ็ดสองครับหนึ่งสองเจ็ดสองปกติก็ออกหนึ่งสองพี่พี่ก็มาออกเจ็ดสองอีก โต มันก็เขาทั้งบนทั้งล่างว่าสองน้อยนี่ก็ได้ แต่ที่พ่อใดอยู่ที่คนก็ที่มาเน้นท่านี่แหละว่าเรียนสื่อน้อยผมซ่องดู แต่ที่มาเน้นหนึ่งแต่ปกติครับพี่ไอพี่นี่นะ
อืม
มาก็ได้เพิ่นสื่อมันจะต้องเน้นนี่นี่ก็ที่เป็นปกตินี่นะ
จ้า จ้า
นี่ก็เขาบนล่างให้อยู่ พี่ไอพี่เขาบนล่างอีกก็ได้แต่ตัวเงินน่ะ ตัวระวัง เล่าก็มาเขาอีกสามเจ็ดอีก มันก็ไม่ได้เจ็ดเบิดทุกทั้งเล่าทั้งน้อยนั่นละ ตัวระวังก็ได้
ตัวระวังมามาดีอยู่เนาะพ่อเนาะ
ตัวระวังหนึ่งกับเจ็ดมันก็มา น้อยกับเขา เล่ากับเขา ที่ที่แล้ววันได้เงินว่าผมผู้ลังคนก็ได้จอดแต่ที่ตัวระวังก็มาถือปั๊บปั๊บหล่นแล้ว มันก็ถ้ามือวันอังคารก็เขาหกหลาย อันนี้ก็มาเจ็ดคำหนึ่งอีก ที่พ่อไรที่ผู้จอบแต่ซื้อตัวระวังกันไหน ครับคำแนะนำก็เท่านั้นนะ
จ้าพ่อเอาขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ